ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัด หรืองานตัดในแนวกึ่งของผมชายดูบ้างนะครับ ครับขั้นแรกนะครับออสมีการหวีหรือการดูเช็คของทรงก่อนนะครับแล้วก็มีการสอบถามมาว่าวันนี้นะครับใน ในแบบนะครับเขาต้องการตัดสั้นหรือตัดยาวนะครับเขามาก็บอกว่าเขาต้องขอสั้นเลย <laughs> จริงๆมันเป็นหน้าหนาวนะครับ แต่เขาบอกเขาไว้มาหลายเดือนแล้วนะครับนะปีใหม่แล้วนะครับ ก็มาตัดให้มันดูลักษณะของทรงให้มันสั้นนิดหนึ่งนะครับโอเคครับออสจัดให้นะครับ เป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับ เป็นการเอาเทคนิคนะครับ หรือเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้ในกึ่งลักษณะของผมชายมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ จากงานพัดนะครับ หรืองานตัดในโซนของซิกด้านแรกนะครับออสใช้หวีรองนะครับ หรือเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหลัง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการคัดหรือการตัดในแนวกึ่งของ Scissor Over Comb ความหมายก็คือการที่เราใช้หวีรองกรรไกรหรือการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรืองานคัดงานตัดออกมาได้ผิวหวานะครับ การทำงานหรือการเอาเทคนิคต่างๆ ที่ออสนะครับมา mix หรือมาผสมผสานการทำงาน ความหมายก็คือกึ่งของซาลอนที่เราใช้หวีรองหรือการเก็บลักษณะของทรง barber ก็คืองานคัดหรือการตัดในกึ่งของ clipper อันนี้เป็นเทคนิคหรือการร่วมลักษณะของสมัยนะครับ ผู้หญิงนะครับหรือผมชายนะครับ บางครั้งถ้าเราเข้าใจหลัก เราสามารถที่จะใช้เทคนิคหรือการทำงานได้นะครับ อย่างเช่นเคสนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับอย่าผมเข้ามาแล้วเราสามารถที่จะใช้หวีรอง หรือเก็บลักษณะของทรงปลายลายชายแนวจะออกมาในกึ่งลักษณะของลงทรงเลยนะครับนะอันนี้เป็นการทำงานหรือการพลาดเอาเทคนิคต่างๆ จากงานคัดหรืองานตัดจากการดิวการเจาะหรือการแทรกลักษณะของปลายผม เรามีการสอบถามนะครับ ความหมายก็คือวันนี้นะครับน้องในแบบนะครับเขาต้องการสั้นหรือยาวนะครับ ส่วนการที่เขาตอบรับก็คือขอให้อยู่ระดับกลางนะครับ คือให้มีลักษณะของความสั้นยาวพอดีนะครับ ไม่ต้องการให้สั้นลักษณะของการสั้นมาก ในกึ่งลักษณะของการใช้เป็นกึ่งของ barber หรือเป็นผมชาย เขาต้องการให้การไล่หรือเก็บลักษณะของทรงในการใช้กรรไกร อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับมา mix หรือมาร่วมสมัยจากขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงที่ออสคัดตัดเสร็จแล้วจะเห็นนะครับด้านหลังขอบเขาหรือทรงของเขาจะออกมาได้ smooth นะครับหรือลักษณะของความคมกลืนอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับหรือการทำงานถ้าเป็นผมหญิงก็กึ่งลักษณะของรองทรงหรือเป็นแนวกึ่งของบ๊อบทุยนะครับหลายท่านที่ชอบนะครับ หลายท่านที่ชมนะครับท่านอาจจะเป็นสุภาพสตรีหรือกึ่งของซาลอนท่านก็สามารถเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานที่ออกคัดหรือตัดเนี่ยไปใช้ในกึ่งลักษณะของผมหญิงหรือเป็นกึ่งของบ๊อบทุยนะครับหรือเป็นเสยทุยหรือเป็นปัดทุยอันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานส่วนการที่เราใช้เทคนิคต่างๆนะครับเราสามารถที่จะมา mix นะครับหรือมาผสมผสานกันบางท่านที่ต้องการบางนะครับอาจใช้เป็นกรรไกรฟันสับเราไล่ก็ได้บางท่านที่ต้องการใช้ใบมีดก็คือสไลด์หรือเก็บลักษณะของทรงบางท่านที่ต้องการสั้นมากเลยก็คือใช้เป็น clipper หรือตกแต่งลักษณะของทรงอันนี้เป็นหลักการในการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับจากงานคัดหรืองานตัดจากงานดิวหรืองานเจาะหรืองานแซกหรือลักษณะของปลายผมการที่เรายกหรือใช้หวีรองไล่เนี่ยเราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือเส้นผมเนี่ยเขามีความผิวความหมายก็คือผมที่เขาตกนะครับมีลักษณะของผมมีน้ำหนักหรือผมเสมอกันการที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของทรงเนี่ยอันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้าง ศีระนะครับหรือลายแนวหรือลักษณะแบบของทรงเนี่ยเขาจะออกมาได้ทุยนะครับส่วนการที่ออใช้เป็น water spray ความหมายก็คือการที่เราใช้น้ำฉีดอันเนี้ยอันนี้มันจะสะดวกสำหรับการคัดหรืองานตัดในกึ่งของการใช้กรรไกรนะครับการที่เราใช้เป็น scissor cut นะครับหรือกรรไกรคัดตัดเนี่ยผมที่เปียกนะครับจะทำงานได้ง่ายนะครับส่วนความถนัดของแต่ละท่านเราไม่ก้าวก่ายกันนะครับบางท่านถนัดลักษณะของการตัดเขาเรียกว่า dry cut นะเป่าให้แห้งก่อนแล้วมาตัดอันนี้ก็คือการตัดในกึ่งลักษณะของผมแห้งส่วนออสนะครับหรือเป็นกึ่งของซาลอนหรือเป็นแนวของ เค ที โอ Academy เราเอาเทคนิคของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของผมเปียกส่วนการที่เก็บในส่วนของซีกด้านหน้าออสมาพลิกมือนะครับหรือมาสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวให้เขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวในโซนของโหนกกลางอันนี้ก็คืองานไล่หรือการเก็บลักษณะของทรงส่วนการเก็บในโซนของโหนกหลังอันนี้ก็คือการเชื่อมต่อจากโซนของซีกด้านหน้าที่เราคัดเราตัดมาแล้วนะครับเรามาเสยหรือมาเชื่อมต่อในโซนเข้ามาหาโหนกหลังอันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานส่วนการเก็บในโซนของซีกด้านซ้ายกรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในกึ่งของผมม้าในส่วนของซีกด้านหน้าเรามาเชื่อมต่อหรือเก็บลักษณะของทรงเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรืองานคัดหรืองานตัดออกมาได้ผิวหวานนะครับส่วนการไล่ลักษณะของโหนกผมหรือตัว center กึ่งกลาง อันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงาน ส่วนบางท่านอย่างที่ก็ออสเกินแล้วนะครับถ้าต้องการให้สั้นเราอาจจะผสมหรือการใช้เป็น clipper ตกแต่งลักษณะกรอบของทรง อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบนะครับ ครับวันนี้ผมโอ๊ต สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปลักษณ์หรืองานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชาย มาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดเสร็จแล้วออสมา blow นะครับ หรือมาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือมาจัดทรง เพื่อให้ปลายลายชายแนวของทรงได้ออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ การทำงานที่เราไดร์หรือเป่าเซตเนี่ยเราต้องการดูลักษณะของทรงว่าได้ตามที่กำหนดไหมเราอาจจะมีแผนหรือแชร์ไปสี่ช่องทางนะครับ อาจจะเป็นช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้จากช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือครั้งหนึ่งจัดงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับออสได้เป็นแชมป์ผมประเทศไทย หรือเป็นแชมป์ผมชาย หรือเป็นแนว hair freestyle ความคิดสร้างสรรค์นะครับตอนนั้นพระท่านนะครับในชวนหลีกภัยท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีว้าวดีใจครับดีใจจนสุดซึ้งนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าเราได้ถ้วยนายกรัฐมนตรี อันนี้เป็นที่ชื่นชูในลักษณะของวงตระกูลนะครับพบกันใหม่นะครับ